มีคำถามเข้ามาอยู่เป็นประจำเลยอ่ะทุกคนว่าป้าใช้ไหมอะไรถักกระเป๋าคะป้าใช้ไหมสามพายอันนี้นะทุกคนเนี่ยอันนี้ก็คือที่บ้านป้าน่ะขายแต่อันนี้อย่างเดียวแล้วขายมาหลายปีมากแล้วก็จะใช้แต่อันนี้ทุกคนคือถักหมวกถักกระเป๋าถักอะไรก็ใช้อันนี้หมดเลยทีนี้พอเอามาถักกระเป๋าป้าก็หาวิธีทำให้เขาอยู่ทรงไงตรงก้นเนี่ยป้าก็ดามเชือกฟางเข้าไปดามเชือกฟางเส้นเล็กๆเข้าไปเชือกฟางก็มาจากนี่แหละที่เขามัดไหมพรมมาให้นี่แหละ เวลาเราสั่งมาเป็นถุงใหญ่ๆมันก็จะมีเชือกฟางติดมาป้าก็เอามาดาม ข้างในเวลาถักมันต้องถักลาย X อยู่แล้วไงก็เอาดามเข้าไปข้างในมันก็ทำให้ตัวก้นกระเป๋านะอยู่ทรงส่วนตัวกระเป๋าที่มันอยู่ทรงเนี่ยก็คือป้าใช้3เส้นควบทุกคนเวลาใช้นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ป้าก็เอา3เส้นทบกันนะแล้วป้าก็ถักไปเรื่อยๆถักไปถักไปพอมาถึงตรงปลาย เอาดึงไว้เยอะพอมาถึงตรงปลายแบบเนี้ยป้าก็เอาปลายลอดมาอีกทีนึงลอดมาแบบนี้แล้วที่มันอยู่ทรงไม่ยืดไม่ย้วยนี่ก็คือป้าจับไหมอะดึงก่อนนิดนึงดึงยืดนิดนึงพอถักไปแล้วใช้ไปแล้วอะมันไม่ยืดไม่ย้วยทุกคนนี่ ดึงนิดนึง เราใช้ประจำเราจะรู้เองว่าดึงเบาๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันยืดออกนะมันยืดออกนิดนึงก็คือถ้าเราไม่ดึงยืดพอเราใช้ไปสักพัก มันก็จะคลายตัวออกเหมือนเราถักหมวกอะ ถักปีนี้ทำไมปีหน้ามันใหญ่ขึ้นนั่นแหละก็คือความคลายตัวของ ไหมพรมนี่แหละ ป้าก็จับมันคลายตัวก่อนแล้วป้าก็ค่อยถัก พอถักเสร็จแล้วมันก็อยู่ทรงทุกคนแล้วไหมสามพายเนี่ยขนจะไม่เยอะนะไม่เหมือนคอตตอนนะคะ ไหมสามพายเขาจะเป็น ด้ายประดิษฐ์ไง ด้ายประดิษฐ์เป็นเหมือนพลาสติกนั่นแหละ มีฝ้ายผสมเป็นฝ้ายผสมนั่นแหละ เขาก็จะเป็นเส้นที่แบบว่าเล็กกว่าไหมสี่พายเดี๋ยวเทียบเส้นให้ดู ไหนล่ะสี่พายเอามาดูซิ นี่ เส้น อันนี้เส้นสี่พายเห็นไหมสีเหลืองอันนี้เส้นสามพายเส้นเขาจะเล็กกว่าถ้าเวลาป้าใช้แทนสี่พายนี่ก็คือป้าจะใช้สองเส้นควบแต่ถ้าป้าต้องการถักอะไรที่มันอยู่ทรงนะป้าก็ใช้สามเส้นควบแล้วชาวบ้านทั่วไปที่เขาถักขายนะทุกคนเขาจะใช้สี่เส้นควบเลยพอสี่เส้นควบมันจะได้หลักใหญ่ๆเวลาเขาไปถักเป็นหมวกอะมันจะเสร็จเร็ว ลาย X ธรรมดาแต่มันจะเสร็จเร็ว นั่นแหละ แล้วมันก็จะอยู่ทรงเป็นหมวกปีกอยู่ทรงเลย อันนี้คือสายที่เขาเอาไปถักขายนะ ส่วนถ้าถักใช้เองก็แล้วแต่เราเพราะว่า ถ้าเราชอบแค่บางๆใช้แทนไหมสี่พายก็ใช้แค่สองเส้นควบ แต่ความนุ่มเขาจะไม่สู้ไหมสี่พายนะ ส่วนใหญ่ป้าจะเอามาถักเฉพาะเป็นหมวกปีก แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบนี้แหละทุกคน นี่ เป็นหมวกปีกแบบนี้ ปีกเขาก็จะอยู่ทรงประมาณหนึ่ง แล้วก็เป็นกระเป๋า แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะต้องทำขายจริงๆอะ หมายถึงถ้าเราจะไปถักขายจริงๆอะ ถ้าเป็นกระเป๋าอะ ส่วนใหญ่คนเขาจะนิยมเชือกฟอกกับเชือกล่มนะ แต่เชือกฟอกน่ะจะราคาแรงกว่าเชือกล่ม เชือกฟอกเขาจะเป็นผลิตจากธรรมชาติไง ส่วนเชือกล่มนี้เขาเป็นพลาสติกที่ผลิตจากอุตสาหกรรมได้ เชือกล่มจะราคาเบากว่า ถ้าแนะนำให้ ถ้าแบบว่าจะถักขายอะ คนก็นิยมนี่แหละ สองตัวนี้เชือกฟอกกับเชือกล่ม ถ้าเป็นกระเป๋าคนจะไม่นิยม คนจะรู้สึกว่าเป็นกระเป๋าไหมพรมเดี๋ยวมันก็ออกเป็นขนเป็นขุย หรือไม่ก็ยืดก็ย้วยอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นความรู้สึกของคนนะ แต่ว่าที่ป้าถักเองใช้เอง ส่วนใหญ่ป้าจะถัก แล้วก็สอนให้คนถักใช้เอง ส่วนใหญ่เขาไม่ไปถักขายกันหรอก เพราะว่าถักขายไม่มีคนซื้อทุกคน แต่ว่าถักใช้เองอะมันใช้ได้นาน ถ้าถักลักษณะแบบเนี้ยมันจะทนทานทุกคน ป้าถักมาหลายใบแล้วไง ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ทนทานก็คือกระเป๋าของคนอื่นถักอาจจะยืดจะย้วยยังไงไม่รู้นะ แต่ของป้าถ้าเป็นไหมพรมมันจะไม่ย้วยทุกคนประมาณนี้แหละ <laughs>